โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ masterpan สี่สิบแปด Channel วันนี้เราอยู่ในเกม The Walking Zombie นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูแผนด้วยเด้อ ทุกหนึ่งไลค์ของท่านทำให้ ครูแผน มียอดวิวเพิ่มขึ้นนะครับ ขอบพระคุณมาก เราจะไปที่ทะเลทรายก่อน แห่กันมาเลย ยิงหัวอย่างเดียว ค้นหาว่าเกิดอะไรขึ้นกับท่อปั๊ม ที่ปั๊มน้ำเหรอ โอ้ไหม โอ๊ย อะไรวะ โอ้เจ้าหมา แกมาได้ยังไงเนี่ยเจ้าหมา จะเอ๋จะเอ๋ ไม่เข้าไปอีกเหรอ โว้ มีทางลงเข้าไปอีก โอ้ ตัวอะไรเนี่ย โอ้เจอบอส
Dune Worm.
หนอนทราย ขุดท่อ จิบหายละ อืม ระเบิด ตายแล้วฉันไม่มีระเบิด โอ้ย โอ้ย หนุ่มหมา โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยมาเป็นฝูงเลย โว้ย โอ้ยกว่าจะตาย จะอึดไปไหนเนี่ย ไปซ่อมท่อน้ำ กันเจอต่อ เรียบร้อยเลย หวังว่าคงไม่เจอ บอสอีกตัวนะ <laughs> นั่นไง ก็มาดิครับ โอ้ยไม่โดน โอ้ยไม่โดนโอ้ย โอ้ยไม่โดน แบบ ระเบิดไม่มีละ ใช้แฟลชเอา กระสุน advance เหรอ Movement Speed โอ้ยไม่โดน หัวนิ่งๆสิ โอ้ ใช้สไนอีกแล้วเหรอ นี่แน่เจ้า เจ้าหมา เคลียร์แอเรีย โอ้ยอะไรวะ โอ้ยเจ้าหมา แกมาได้ยังไงเนี่ย ไม่โดน โอ้ย ค้นหาทหาร ไม่มีใคร มีก็แปลกละ อืม แล้วจังใด ไม่มี โอ้ย เชี่ย ตกใจ โอ้ย นั่นเจ้าหมา รอยเลือด อืม ตามรอยเลือด กลับบ้านเรา อืม น้ำเต็มไปแล้วเออน้ำน้ำมาแล้วน้ำไหลแล้วประมาณนี้ เยี่ยมมากเกิดอะไรขึ้น มีหนอนทราย ที่อยู่ที่นั่น มันทำให้ท่อท่อน้ำมันตายตอนนี้ ได้เกราะได้กระสุน เอาอะไรดี เอาตังค์ดีกว่า ฉันฉันค้นหาใครบางคนที่พยายามสร้าง ชนิดของ super soldier สำรวจ สำรวจแหล่งพลังงาน <coughs> กระเป๋า เอาคูณสองดีกว่า ส่ง quest อืม เลเวลสี่ <coughs> เลเวลสี่สิบแปดแล้ว skill แปดสิบ เหี่ยวหกแต้ม <coughs> อัพ defense ไปก่อน perk เอาอะไรดี scavenger ดีไหมเนี่ย บวกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ scavenger แล้วกัน ได้ระเบิด บอสตัวต่อไป <laughs> คือคือ super soldier ไปที่แผงโซลาร์เซลล์กันต่อ ค้นหา password ว้าว โอ้ย ไม่โดน อืม โอ้ย ไม่โดน อืม โอ้ย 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 ค้นหา password แน่ มีกับดักด้วย ไอ้ส้นตีน เจ๊เอ๋เจ๊เอ๋เน่เน่เน่ โอ้ย อะไรวะเนี่ย อุ๊ย โอ้โห มาจากไหนเนี่ย อือหือ ไอ้บ้า นั่น กูว่าละ อืม หนึ่งห้าสองสี่ หนึ่งห้าสองสี่นะครับ หนึ่งห้าสองสี่ ไป อืม ไม่โดน อืม หนึ่งห้าสองสี่ เปิดปุ๊บ นั่นไงมีแขกมาต้อนรับเลย เจ้าหมา ใช่อืม เคลียร์แผงโซลาร์เซลล์ เยี่ยมมาก ไปทางไหนต่อทางนี้เหรอ อืม มีตัวเสือกไหม อืม มันต้องมีตัวเสือก มันต้องมีตัวเสือก นั่นไง สาวน้อยอ่านไง อืม อู้ เปิดด้วยนะไอ้ตัวเนี้ย อืม อืม ระดับ hard เหรอ ยากตรงไหน สวัสดี เอ้ย ไอ้ส้นตีน กับดักอีกไหม นั่นไง โอ้ เจอ super soldier กลับบ้าน สงสัยจะได้บวกกับไอ้ตัวนี้ แน่นอน รายงาน อาแก่ เรดฟอร์ด ฉันเจอ super so ด้วยฉันเจอ super soldier แล้ว แต่เขาไม่ตอบสนอง ดูเหมือนว่า สเอ่อ นัก ทหารที่แข็งแกร่ง ได้อะไรโซเอาเลย ถูกกำจัดเหรอ โกดังที่สร้างเหรอ super soldier ได้ถูก ลายเหรอ พวกเขาสร้าง super soldier พยายามทำลายเขา ก่อนที่ มันจะกลับมาต่อต้านเรา ก่อนที่คุณจะกำจัดเขา เอาตัวอย่างเลือดมา ไปลุยกันเลย The Super Soldier มีตีนมาขวาง ไม่เอา โอ้ นั่นไง กำจัดลูกน้องก่อน โอ้ย อืม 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 เดินทางไปที่แลบ หัวโอ้ย หัวอย่าสายสิจ๊ะ อืม ลวง แลบอยู่นี่ อืม วาย อืม ได้อะไรมา skill firearm อ่านไม่ได้ละ ไว้ขายอย่างเดียว เอ้า หายไปซะแล้ว super soldier หายไปแล้ว นั่นไง ตัดเข้าอีเวนต์เขามาแล้ว super soldier super soldier โอ้ my god ยิง beam ด้วย โอ้โห อือหือ อือหือ โอ้ย น่ากลัว เอาปืน สุด advance อุ้ย เอาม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 า โอ้ย อือหือ เปลี่ยนอาวุธก่อน จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้แกเลยนะ โอ้ย อืม อืม โอ้ย ได้แค่นี้เองเหรอ โอ้ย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  โอ้ย อืม นัดละสามร้อยละโอ้ย ตัวบิ๊กบิ๊กมาข้างหลัง โอ้ อืม เปิด ระเบิดหมดระเบิดหมด โอ้ย ไม่สัตว์ ก็ยังทะลุโดนอยู่ อืม อืดจัง โอ้โห กว่าจะล่วง ไอ้บ้าเอ้ย super soldier นี่แน่นึกว่าจะแน่ เรียบร้อย กลับบ้าน สำเร็จไหมใช่ super soldier ได้ตายแล้วนี่ตัวอย่างเรื่องของเขา คุณช่วยเมืองนี้ไว้ได้มาก ฉันจะค้นหา อะไรก็ตามที่ ดีกว่าสิ่งนี้อะไรวะ ยังจำเป็นต้องใช้ตัวอย่างเลือด นี่คือรางวัลของคุณ โอ้ขอบคุณ เอากระสุนอะไรดี สุดนี้ดีกว่า advance บุรุษไปรษณีย์ เคยเป็นโจรและเขาอยู่ในเมืองนี้ บางทีเขาน่าจะบอก คุณเกี่ยวกับ คัตเตอร์ คัตเตอร์ชื่อคนนะ ไปคุยกับเขา ขอบคุณสำหรับข้อมูล โอเคเราตัดจบ part นี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ part หน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูแผนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย